การศึกษาดีมีมูลค่าเท่าไหร่ การเรียนยุค New Normal การศึกษาที่ดีต้องไม่ตายตัว การเรียนเพียงเพื่อให้สอบผ่านจริงหรือ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน โลกแห่งการเรียนรู้ไม่มีวันหยุดนิ่ง โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้สำหรับนักเรียน เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่พร้อมกันทุกระดับ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย รับนักเรียนเข้าเรียนชั้น ป.4 ป.5 ป.6 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รับนักเรียนเข้าเรียนชั้น ม.1 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รับนักเรียนเข้าเรียนชั้น ม.4 ระดับสนวี ภาคภาษาอาหรับ เรียนจบได้วุฒิสองใบ ไม่ต้องเรียน กศน. และหลักสูตรเตรียมมหาวิทยาลัย 2 ปี พร้อมทุนการศึกษาต่อต่างประเทศครบครัน รับสมัครตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไป จัดการเรียนการสอนแบบสามตา ตาตัรบียะห์ การอบรมด้านต่างๆ ผ่านระบบโรงเรียนและระบบหอพัก ตาตะลีม การให้ความรู้ทางทฤษฎีและปฏิบัติ ตาตัมกีน การให้ผู้เรียนนำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดศักยภาพสูงสุด เรียนทักษะชีวิตพัฒนาความพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตที่ดีในสังคม โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ด้วยโปรแกรมบริหารสถานศึกษา ซีซ่า ตอบสนองการเรียนทั้งแบบที่โรงเรียนและแบบออนไลน์ การสอบแบบชั้นเรียนและการสอบแบบออนไลน์ รองรับนโยบาย ECP Education Continuity Plan แผนการจัดการการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกสถานการณ์ และรับประกันการจบการศึกษาประจำปี สอบถามโทร 02 748 1328 และ 091 871 8752 โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร คุณธรรมนำความรู้ชูสังคม